บทที่ 51 ตื่นเถิด คุณเป็นผู้ฝึกฝนการต่อสู้ด้วยเหรอ เมื่อเล่งเทียนสิงเห็นเขาสวมแผ่นรองไหล่ เขาก็อดไม่ได้ที่จะถาม กู่ชิงซานไม่ต้องการตอบเพียงชี้ไปทางนั้น แล้วถามว่าที่ที่เราต้องไปนั้นอยู่ในทิศทางนั้นเหรอ เล่งเทียนสิงเหลือบมองไปยังจุดที่เขาชี้ แล้วตอบว่า ใช่ จุดหมายปลายทางของพวกเขาถูกครอบงำโดยปีศาจ ไม่มีแม้แต่ที่ยืนตรง มันคล้ายกับกำลังมองดูผืนน้ำที่เต็มไปด้วยก้อนเนื้อเน่าเฟะ เพื่อทำลายวงล้อมและไปถึงที่นั่น จะต้องเกิดการต่อสู้ที่ดุเดือดและนองเลือด กู่ชิงซานขมวดคิ้ว ทั้งตัวเขาเองและเล่งเทียนสิงมีการโจมตีระยะไกลที่ดี แต่หากไม่มีผู้ฝึกฝนการต่อสู้มาบังแนวหน้า ทั้งคู่จะถูกรายล้อมไปด้วยปีศาจอย่างรวดเร็วอีกครั้ง ในระหว่างการต่อสู้ครั้งถัดไป พวกเขาต้องการใครสักคนที่จะเข้าต่อสู้ระยะประชิด และใช้ศิลปะการต่อสู้เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาตกอยู่ในอันตราย อย่างไรก็ตามผู้ปลูกฝังดาบที่ดีก็สามารถป้องกันปีศาจจำนวนนี้ไว้ได้ กู่ชิงซานคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นแตะกระเป๋าสัมภาระของเขาเพื่อหยิบดาบยาวออกมา นี่คือดาบที่กู่ชิงซานพยายามอย่างเต็มที่เพื่อฟื้นฟูหลังจากที่ผู้ฝึกฝนดาบหวังเฉิงเสียชีวิต ขณะที่เขาจับดาบกู่ชิงซานก็สังเกตมันอย่างระมัดระวังเช่นกัน จากรูปลักษณ์ภายนอกนี่เป็นดาบเหล็กธรรมดาธรรมดา สิ่งเดียวที่พิเศษเกี่ยวกับมันก็คือด้ามจับซึ่งมีคำว่าเฉียนฉีจารึกไว้ ขณะที่เขาสัมผัสอย่างระมัดระวัง เขาสามารถบอกได้ว่าดาบนั้นมีอากาศเย็นอยู่บ้าง กู่ชิงซานเหวี่ยงดาบเบาๆและอากาศเย็นก็ไหลออกไปด้านนอก ผู้ฝึกฝนดาบหวังเฉิงเป็นกัปตันของทีมเฉียนฉี ดังนั้นตามการรักษาที่เหมาะสม ดาบยาวของเขาถูกตีขึ้นโดยมีส่วนผสมของเหล็กแกนเยือกแข็งเพียงเล็กน้อย ด้วยเหล็กแกนเยือกแข็งเพียงเล็กน้อย ดาบนี้ก็คมขึ้นเป็น2เท่าแล้ว สิ่งเดียวที่ไม่ดีเกี่ยวกับดาบก็คือในขณะที่ตีเหล็ก ช่างตีเหล็กให้ความสำคัญกับความคมเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงสร้างดาบให้บางลงประมาณครึ่งนิ้ว ทำให้ดาบมีแนวโน้มที่จะงอมากในระหว่างการต่อสู้ที่รุนแรง และอาจแตกหักได้ คุณเข้าใจวิชาดาบด้วยอย่างนั้นหรือ เล่งเทียนสิงถามเมื่อเขาเห็น เขาจึงมองดาบยาวอย่างระมัดระวัง ตอนนี้เขาไม่สามารถดูแคลนผู้ใช้ค่ายกลนี้ที่มีการฝึกฝนระดับต่ำได้อีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงพูดราวกับว่าพวกเขาเท่าเทียมกัน กู่ชิงซานไม่สะทกสะท้าน และตอบว่าฉันเข้าใจนิดหน่อย ด้านหน้าของเขาหน้าต่างสถานะเทพสงครามเต็มไปด้วยการแจ้งเตือน อาวุธที่ค้นพบ ดาบ ตรวจพบว่าผู้ใช้รู้จักทักษะดาบถึง 1,753 ชนิด ตรวจพบว่าผู้ใช้มีหน้าต่างสถานะเทพสงคราม เปิดใช้งานทักษะเทพสงครามแล้ว ไม่มีร่องรอยของเทพอสูรสถานการณ์ปัจจุบันพบว่ามีเสถียรภาพ ปลดล็อกมาตรการป้องกันแล้วเริ่มการกู้คืนหน่วยความจำ ตื่น จากนี้ไปผู้ใช้สามารถใช้คะแนนวิญญาณเพื่อฟื้นการฝึกฝนดาบก่อนหน้านี้ได้ กู่ชิงซานยืนตัวตรงและเหวี่ยงดาบในมือของเขาเบาๆ ปิ๊ง ได้ยินเสียงอีกระบบหนึ่งดังขึ้น ตามความทรงจำของผู้ใช้ เมื่อพิจารณาถึงการฝึกฝนของผู้ใช้ในปัจจุบัน รายการทักษะดาบปัจจุบันที่จะไม่ทำให้วิญญาณของผู้ใช้พังทลายดังนี้ หน้าต่างสถานะเทพสงครามแสดงรายการตัวเลือกต่อหน้าต่อตาของกู่ชิงซาน ทักษะดาบ ดาบตัดวายุ ทักษะดาบ ดาบไปไท่ทักษะดาบ ดาบเมคาคล้อย ทักษะดาบ ดาบผ่าขุนเขา ทักษะดาบ ดาบสี่คาบสมุทร ศิลปะลับ ดาบตัดวารีเชี่ยว เมื่อเห็นว่าผู้ใช้มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับดาบ ค่าใช้จ่ายในการปลุกพลังการฝึกฝนดาบของเขาเองจึงลดลงเหลือน้อยที่สุด เพื่อปลุกทักษะดาบต้องใช้คะแนนวิญญาณ 5 คะแนน เพื่อปลุกพลังแห่งความลับต้องใช้คะแนนวิญญาณ 10 คะแนน ศิลปะแห่งความลับคือรูปแบบดาบที่ทรงพลังมาก รูปแบบดาบประเภทนี้มักจะมีการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว ซึ่งโดยทั่วไปถือเป็นราชาแห่งรูปแบบดาบ หากคุณมองจากมุมมองของผู้ฝึกฝนวิชาลับคือคาถาและเทคนิคของผู้ฝึกฝนดาบ กู่ชิงซานเพียงเหลือบมองแล้วตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ดาบตัดวายุปลุกพลัง ดาบผ่าขุนเขาปลุกพลัง ดาบตัดวารีเชี่ยวปลุกพลัง ปิ๊ง ดาบตัดวายุ ดาบผ่าขุนเขา ดาบตัดวารีเชี่ยวได้ตื่นขึ้นแล้ว ใช้คะแนนวิญญาณ 20 คะแนน คะแนนวิญญาณปัจจุบัน เศษ1ส่วน7เมื่อคะแนนวิญญาณของเขาลดลงกู่ชิงซานก็รู้สึกว่าภาพที่อยู่ลึกเข้าไปในความทรงจำของเขาปรากฏขึ้นอีกครั้ง ภาพทั้งหมดที่อยู่ในความทรงจำของเขาที่รวบรวมฝุ่นก็กลับมาทำงานอีกครั้งเหมือนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เท่านั้น ฐานที่มั่นด้านหน้า ทหารกลุ่มหนึ่งกำลังพูดคุยเรื่องระหว่างกันห้าแม้ว่าเขาจะต้องการเรียนรู้สามท่าแรกของดาบตัดวายุก็ตาม เขามันก็แค่ขยะเกมได้เริ่มขึ้นแล้วเมื่อครึ่งปีที่แล้ว แต่เขาเพิ่งจะเริ่มตอนนี้เท่านั้น ใช่แล้ว ทักษะดาบของเราทั้งหมดได้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว และเขาเพิ่งมาถึงกองทัพแนวหน้าเท่านั้น อย่างน้อยมันก็ไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมด เรามีอาหารไว้ใช้แล้ว เจ้าพูดถูกนับจากนี้ไปเมื่อใดก็ตามที่เราต้องออกเดินทางก็ปล่อยเขาไปก่อน ฮ่าฮ่าคุณพูดถูก เสียงและภาพหายไปเมื่อฉากเปลี่ยนไป พระจันทร์อยู่สูงเสียดฟ้าไม่มีใครอยู่ที่นั่น เขายังอยู่ที่นั่นเพียงลำพัง กำลังฝึกฝนทักษะดาบของเขา ผิวหนังบนมือขวาของเขาลอกออกหมดแล้ว มือของเขาถูกพันด้วยผ้าพันแผลหลายชั้น แม้จะจับดาบเขาก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง คุณไม่สามารถยอมแพ้ได้นี่เป็นโอกาสเดียวที่คุณจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของคุณ กู่ชิงซานกัดฟันอย่างแน่วแน่ ดาบถูกเหวี่ยงอีกครั้ง ผ้าพันแผลเริ่มมีเลือดไหลแล้ว ด้วยเหงื่อชุ่มเขามุ่งความสนใจไปที่การฝึกทักษะนี้เท่านั้น ฉากนั้นก็ค่อยๆจางหายไปเมื่อมีฉากใหม่ปรากฏขึ้น กู่ชิงซานแห่งกองทัพแนวหน้าสำหรับความกล้าหาญและความพยายามของคุณในการเอาชนะปีศาจ คุณได้รับคัมภีร์ลับฉบับเต็มของดาบตัดวายุ ปิ๊ง ฉากเปลี่ยนไปอีกครั้ง บนแท่นสูงกู่ชิงซานแสดงท่าดาบตัดวายุด้วยความสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง เขาน่าสนใจแต่เขาแก่เกินไปแล้ว ช่างน่าเสียใจเสียนี่กระไร แก่ขนาดนั้นศักยภาพเขาก็มีจำกัด เราไม่ต้องการเขา ใช่เขาอายุเกือบ 20 แล้ว แต่เขารู้จักดาบตัดวายุเพียงรูปแบบเดียว ดูเหมือนว่าความสามารถของเขาในการเข้าใจไม่ได้มีอะไรพิเศษ เราก็ไม่ต้องการเขาเช่นกัน ก็ตัดสินแล้วผลสอบภาคเรียนไม่ผ่านฉันเห็นด้วย นั่นแหละ เรียกอันต่อไป ฉากเปลี่ยนไป กู่ชิงซานเป็นเหมือนศพ เดินได้ยืนนิ่งอยู่บนถนนขณะที่หิมะตกบนร่างของเขา ทันใดนั้นผู้ฝึกฝนสองคนก็เดินตามเขาไปและพูดด้วยเสียงต่ำ ร้านประมูลมีรูปแบบดาบจำหน่ายอยู่บ้าง ฉันชอบแบบใดแบบหนึ่งเป็นพิเศษ แต่ราคาสูงเกินไป ฉันจะต้องหาหินวิญญาณเพิ่มสักหน่อย อย่างนั้นเหรอ อยากให้ฉันช่วยสักหน่อยไหม ถ้าทำได้ก็ขอบคุณ เมื่อกู่ชิงซานได้ยินบทสนทนาของพวกเขา เขาก็หันกลับมา สหายเต่าสิ่งที่คุณเพิ่งพูดเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ขอบเขตการฝึกพลังฉีขยะนี้มาจากไหน แย่จัง คุณคือกู่ชิงซาน คุณเคยคิดอย่างรอบคอบแล้วหรือยัง คุณต้องการเข้าไปในดินแดนปีศาจเพื่อรวบรวมสมุนไพร ใช่ตราบใดที่รางวัลที่คุณสัญญาจะไม่เปลี่ยนแปลง ร้านของเรามีชื่อเสียงมานานนับพันปี เราจะไม่เปลี่ยนใจอย่างแน่นอน งั้นก็ไม่มีปัญหา เจ้าหนุ่มข้าขอเตือนเจ้าว่า หากเจ้าตายในดินแดนปีศาจ เราจะไม่รับผิดชอบในการตามหาศพของเจ้า ไม่ต้องห่วงถึงฉันจะตายไป ก็ไม่มีใครระลึกถึงศพของฉันอยู่แล้ว ฮ่าฮ่าคุณก็เป็นคนน่าสงสารเหมือนกัน งั้นเราก็มีข้อตกลงกัน ฉากนั้นก็หายไปอีกครั้ง ฉากต่างๆมากมายเหมือนกับที่เก็บไว้ปรากฏขึ้นแล้วหายไป ขณะที่รูปแบบดาบในใจของเขาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ความทรงจำทั้งหมดของเขากลับมาแล้ว กู่ชิงซานถอนหายใจและยกดาบยาวขึ้นมา ในที่สุดฉันก็กลับมา ฉันคือนักดาบกู่ชิงซาน เขาประกาศด้วยเสียงต่ำ เล่งเทียนสิงไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูดและระมัดระวัง จู่ๆก็พูดไร้สาระเป็นไปได้ไหมว่าเทียนหมาจะปรากฏตัวอีกครั้ง กู่ชิงซานก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่ละก้าวเป็นการแกว่งดาบ ในขณะที่เขาคุ้นเคยกับรูปแบบดาบ รูปแบบดาบทั้งหมดที่หน้าต่างสถานะเทพสงครามเลือกออกมานั้นเป็นแบบที่เขารู้จัก ยิ่งไปกว่านั้นคือแบบที่เขารู้จักดีที่สุด เมื่อเลือกสามรูปแบบนี้ กู่ชิงซานก็คิดอย่างจริงจัง ดาบตัดวายุนั้นรวดเร็วมาก ดาบผ่าขุนเขามีวงสวิงที่หนักหน่วงทั้งคู่เสริมซึ่งกันและกัน ดาบตัดวารีเชี่ยวเป็นศาสตร์ลับชิ้นแรกที่เขาได้เรียนรู้ในสถานการณ์ปัจจุบัน เขาต้องปลุกมันขึ้นมาไม่ว่าจะยังไงก็ตามเพื่อใช้เป็นไพ่ตาย